โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมวนะครับ ก็มาอยู่กับ SV ที่ลืมนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปดูตรงเกี่ยวกับนะ โอเค ไปดูกันดีกว่าว่า ID นี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มที่พลังครับอยู่ที่4ล้าน2นะ แล้วก็ ลืมดูเลเวล84 นะครับ ใกล้ 85 แล้วนะ อันดับลานประลอง 364 อันดับพลังที่ 383 ก็อันดับก็โอเคอยู่นะ ประมาณนี้ 300 บวกๆนะครับผม SSR แล้วก็ SSR Plus นะครับ ก็มีโกริบาสนะครับ แล้วก็คาบุโตะนะ ซึ่งแบบไม่ได้เห็นอยู่ในทีมหลักนานละ SSR ก็สวยอยู่นะครับ มียุง มีนกอมตะ มีคิง โซนิก โกริบาสร่างแรกก็มีอยู่แล้ว ซอมบี้ พิกกอดนะครับ G4 ประมาณนี้แล้วกันนะ ของดองมีเพชรอยู่ 2,200 นะครับ แล้วก็มี ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ต่อไปเป็นของตัวละครนะครับโกริบาส item 2ตา2ด้วง item 2ตา2โซนิกพร้อม costume นะครับ ยุง ซอมบี้ แล้วก็ แทงท็อปผักอาวุธ 3 ดาวเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมพิกอสประมาณนี้ โอเคสำหรับตัวละครนะ แต่ว่าเราไม่มีตัว buff ความเร็ว ผมจะใส่ตัว buff ความเร็ว จะใส่เป็น ไรเดอร์แล้วกัน เพราะว่าเราไม่มีตัว buff ความเร็วมันเล่นยากนะ เราเป็นคอซอมบี้นะครับ ก็โซนิกไม่ต้องใช้แล้วกัน โกริบาสยืนตรงไหนดี สุ่มๆยืนปะเอามายืนใกล้ๆด้วง แล้วก็ กันแบบ ซอมบี้อะไรแบบนี้ปะ เอายังไงดี ซอมบี้เอ้ย ซอมบี้กันโซนิกอะไรแบบนี้ เพราะว่าโซนิกทุกคนต้องใส่อะนะ ส่วนมากก็ใส่กัน ไรเดอร์ยืนหน้าไปเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดวลกับเพื่อนในคิวนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ว่าจะชนะหรือเปล่า เราพลังตอนนี้อยู่ที่3ล้าน9นะ ขอดวลสัก 2-3 ล้าน อันนี้อะไรเนี่ย2ล้าน6 2ล้าน6เอาใครดี ไม่มี3ล้านแบบ ไม่มีอ่ะ มีแต่ ใกล้เคียง3ล้านแล้วกัน2ล้าน8ตัวละครน่ากลัวนะ ตัวละครเขาได้เปรียบเรา แต่ไม่เป็นไรครับผม ลองสู้ดูนะ เราอาจจะมีไรเดอร์ที่ buff ความเร็ว แล้วก็อาจจะเร็วกว่าก็ได้ประมาณนี้ โอเค ไรเดอร์ก็ buff ความเร็วให้โกริบัสก่อนนะครับผม แล้วก็ดวงระบำคลั่งพินาศไปใส่ดวงร่างแรกครับ เรียบร้อยครับ ดวงร่างแรกหลับครับผม ยุงจู่โจมพริบตาไป แบบเบาบางครับ เบามากด้วย คืนกัดก่อนของโกริบัสไปครับโดนกัดก่อนไป ตัวเดียวเองเหรอ ขึ้นกัดก่อนกลับคืนมา ซอมบี้หลับครับ แล้วก็ระดมยิงกดทับสุดขีด โอ้ยสวยครับเราไม่โดนตันอ้าว โดนสถานะเราตายหมดเลยเรียกได้ว่า รอบแรกนี่คือ ขนาดเขาได้เปิดก่อนแล้วนะเราไรเดอร์เปิดก่อนแต่ว่าโกริบัสไม่ได้ออก skill ดีๆนะ ยังชนะโอเค ต่อไปก็4 ล้านเลยป่ะ เพราะว่าไม่มี3 ล้านอะไรแล้วอะ4 ล้านเท่าไหร่ดี4.4 ล้านแล้วกันลองดู เป็นคออัศวินโอเคลองดูแล้วกันคออัศวินนะครับผมมาพลังเยอะกว่าเราแต่เราได้เปรียบเรื่องตัวละครอย่างโกริบาสที่โคตรเกรียน แต่ว่า เอ้ยไม่แต่หรอกดูผิดคิดว่าโซนิกอยู่ตรงกลางที่แท้เป็นซอมบี้นะครับ โอเคระบำเครื่องพินาศไป ยุงจะจมพริบตาครับผมไม่ได้เห็นยุงนานนะ ขึ้นกัดก่อน เตรียมตัวเจ็บได้เลยครับแทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยง เพิ่มเกาะให้ทีมตัวเองครับตามด้วยซอมบี้ครับผมสะบั้นแค้นใส่ไรเดอร์ของเรานะไรเดอร์บอกว่าแค่นี้ซิวๆครับผมม้าเหล็กจู่โจมของอัศวินนะ โอเคซิวๆครับผมมาแล้วครับผมปากใหญ่จอมตะกะนะเรียบร้อยครับไรเดอร์โดนกินนะแต่ไม่เป็นไรครับผมโดน ulti ไปแล้วครับสำหรับไรเดอร์นะฝังสี่เงาโอ้โหจับตายเลย ระบำข้างพีนาโซนิกดันไปอยู่ตรงนั้นซะได้ โอเคขึ้นกัดก่อน อย่างน้อยก็ได้ออก skill นะ มีคนหลับครับผมปากใหญ่จอมตะกะอีกแล้วครับ กินตัวเดียวก็พออ้าว เรียบร้อยครับผมซอมบี้ฟื้นมานะพร้อมกับสะบั้นแค้น ก็มีการฮิวเลือดให้ทีมตัวเองนิดหน่อยครับผม ตามด้วยระบำข้างพินาศของเราต่อ ตุ้ม ลงไปนอนกับพื้นครับซอมบี้ ด้วงเราต่อยธรรมดาแต่ว่ามีหลบหลีกนะมานะครับ โอเคยุงตีธรรมดาแต่รอบต่อไปยุงมีไล่ตีแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงรอบต่อไปหรือเปล่า น่าจะอยู่แหละ อัศวินมาครับม้าเหล็กจู่โจม โอ้โหยุงหลับ ยุงเบาบางเกินนะ ไรเดอร์โอ้โหหลอดเลือดโกลิบัสนี่มันอะไรเนี่ยเขาเอาเราไม่ลงแล้วครับตอนนี้นะ ฝังสี่งงสี่เงามา คืนกลัดก่อน โอเคฝังสี่เงาชิวครับผมไหวชิวด้วย สบายมาก เรียกได้ว่าเลือดไม่ลดเลยครับ ตุยครับผมเหลือแค่ม้าตัวเดียวนะไปครับผมโกริบาส ulti แบบจริงจัง เดี๋ยวโดนด้วงเราต่อยธรรมดาแล้วจะหนาวนะครับ สะบั้นแค้นของซอมบี้ครับ ก็มีการฮิวเลือดกันไปนะ โอเคระบำข้างพินาศไปครับผม เรียบร้อยครับซอมบี้ลงไปนอนกับพื้น แล้วก็ระบำข้างพินาศใส่หน้าม้าครับผมลิ้นพันกันแล้วตอนนี้เห็นเลือดจริงแล้วนะ ซอมบี้ฟื้นมาพร้อมกับสะบั้นแค้นหนึ่งที โอเค หมาเหล็กจู่โจมได้เป็นกระสอบทรายให้เราแล้วครับโดนด้วงสะท้อนไปนิดหน่อยนะ โอเคจะตายแล้วอ่ะ บัฟความเร็วครับไรเดอร์นะเรียบร้อยครับผม โอ้โห damage โกริบาส 91% คออัศวินก็เอาไม่อยู่นะแล้วเลือดโกริบาสอย่างหนา สู้กับใครต่อดีอ่ะ4 ล้าน 9เราจะโลภไปป่ะ มีแมวสกัดอ่ะลองดูก็ได้อ่ะลองดู พลังห่างกัน1 ล้านนะครับผม โซนิกเขาได้ฝังสี่เงานะ แต่ว่าอย่างน้อยโกริบาสเราได้ออก skill แล้วก็ทำให้เลือดตัวเองหนาขึ้นก็โอเคละ ไปครับผมระบำข้างพินาศ ลงไปนอนไหมไม่ลงไปนอนครับผมยุงจู่โจมพริบตา คืดกลัดก่อนครับ ตัวสถานะไปอ้าวบัฟความเร็วครับผม เราได้เปิดอีกทีครับผมขึ้นกัดก่อนไปอีกที มีคนหลับครับมีคนหลับ หลับรัวๆเลย ขวานสับยักษ์ใหญ่ อุ้ยโดนสะท้อนไปนะแบบนี้อ้าว โกเกสึกลับมาพร้อมบาทาไร้เงามาหนึ่งทีแล้วก็ตุยครับ ก็เป็นกัดก่อนแล้วก็สะท้อนด้วยอะไรอะไรมันก็ดูง่ายขึ้นนะครับ7 ล้าน 4 ล้าน 8ตัวอะไร4 ล้าน 8คออัศวินแต่มีหมาเราจะโลภไปป่ะ4 ล้าน 1ล่ะ โอ้โหอันนี้ไม่ต้องสืบเลย4 ล้าน 6ตัวอะไร มีหมาตัวเดียวพลัง4 ล้าน 6ลองสู้ดูก็ได้นะครับหมาเขาอาจจะทนฤทธิ์กัดก่อนของเราก็ได้นะ โอเค อุ้ย เขาได้เปิดก่อนนะ ฝังสี่เงาอุ้ยตำแหน่งซอมบี้สวยด้วย ระบำข้างพินาศไปครับ เรียบร้อยครับแทงท็อปตุยนะยุงจู่โจมพริบตาใส่หมา โอเคโล่ยังอยู่คิดว่าโล่จะหายขึ้นกัดก่อนไปครับ ฝังสี่เงาใส่ตัวหน้าครับยุงตุยไหม อ๋อเหลือครึ่งหลอดยังไหวอยู่นกอมตะครับผมหงลูกไฟ โอเค มาแล้วครับเด้งกระโดด น่าจะเรียบร้อยปะ อ๋อมีไม่ย่อท้อ ไปครับผมด้วงระบำข้างพินาศไปใส่น้องหมานะ ตุ้มไปหนึ่งทีมีหลบหลีกน่าเสียดายจริงๆ เอาตายรัวๆครับ กาโร่ปล่อยหมัด โอเคยุงบอกว่ายังไหวอยู่ แต่กาโร่ไม่ไหวแล้วครับตุยนะ ระบำข้างพินาศ โอ้โหมีหลบหลีกตีไม่เข้าจริงๆแต่ว่าโดนสถานะครับผมโกลิบัสตีธรรมดา ยุงตีไปรอบนี้หมาเตรียมตัวครับผม นกอมตะฟื้นมาพร้อมกับหงลูกไฟครับ เดี๋ยวซอมบี้เราก็ฟื้นนะฟื้นแล้วก็หมาโดนสถานะรับ damage โอเคทำให้เราตีแรงขึ้นมาหน่อยนะ โอ้โหด้วงตุยเหรอ เอาอะไรไปรอดก่อน
次は頭取ってあげる。
ยุงจู่โจมพริบตา โอ้โห หมาก็โกงนะเนี่ย ไปขึ้นกันก่อน โอเคมียุงไล่ตีถึงจะมีไล่ตีก็เถอะ
次は頭取ってあげる。
ยุงจู่โจมพริบตาไปอีกที มีหลบหลีก นกฟื้นมาครับผมยิ่งเกิดใหม่ก็ยิ่งแรงครับหงลูกไฟ โอเคซอมบี้ฟื้นมายิงธรรมดาไปหนึ่งทียุงไล่ตีไป โอเคเข้าสู่รอบที่3ครับมาแล้วครับผมได้กระโดด โอ้โหเก็บหมาไม่ได้นะหมาไล่เก็บเรียงตัวเลยตอนนี้ ขึ้นกัดก่อนไปครับ เราก็แพ้น่าจะแพ้หมาไปแหละ นกตายครับผมซอมบี้สะบั้นแค้น เสียดายนะถ้าแบบซอม ดูเลือดหมาดิ เอ้าแต่หมาตีธรรมดาเอ้าไม่แน่นะเนี่ย ไปครับผมขึ้นกัดก่อน อุ้ยมีหลบหลีกซอมบี้สะบั้นแค้น หมาตายอุ้ยถ้าหมาได้แอนตี้นะเมื่อกี้นะ การันตีว่าเราแพ้แน่นอนครับผมโอ้แต่ก็ชนะมาได้ อีกสักทีปะมารอบสุดท้ายมา5 ล้าน 5ตัวอะไร ตัวคลาสสิกเลยอะแต่ล้านตัวอะไร โอ้ top เซิร์ฟด้วย6 ล้าน สู้กับ5 ล้าน 5เมื่อกี้ยังโอเคนะ7 ล้าน อันนี้มาดูรอบสุดท้ายขอดวลกับคนนี้แล้วกันเพราะว่าแบบ มาดูพลังกัดก่อนละกันนะครับผมถึงพลังเยอะกว่าแบบ มากกว่าครึ่งได้ปะ เรา 3.9 ล้าน มากกว่าครึ่งเรานิดหน่อยนะครับก็มาดูกันความห่าง ของพลัง กับโกริบาสของเราใครจะอยู่ใครจะไปแต่โซนิกของเขาอยู่ตำแหน่งสวยเพราะว่าซอมบี้ คอยรับ damage อยู่ ดวงระบำข้างพินาศไปไม่น่าตายครับหนาแน่นอนบอกเลย โอเคขึ้นกัดก่อน ปืนใหญ่มอดไหมจีนอส อาวุธ3ดาวนะครับเป็นสีฟ้าแบบนี้คืออาวุธ3ดาวนะ ระบำข้างพินาศไปใส่เจนอสครับ เจนอสตุยเป็นที่เรียบร้อยครับ ยุงตีธรรมดามาไรเดอร์ตอนนี้ติดไม่ย่อทอนะ ระบำข้างพินาศ อุ้ยดวงเก็บไม่ได้นะครับ บาทาและเงาตุยครับผม ตีธรรมดามาโดนถอนไปครับเตรียมตัวโดนพลังของโกริบาสเราได้เลยซอมบี้ ยัง ราชาใต้ดิน ulti เป็นตัว X เมตาในตำนานจัดตีธรรมดามาโดนถอนไปครับผมมา ดวงระบำข้างพินาศไปด้วย ซอมบี้ต้องหลับแล้วครับจังหวะนี้ หลับไปพร้อมกับใต้ดินนะ โกริบาสเราอด skill กรรม ซอมบี้ฟื้นมายิงธรรมดาโอเค โซนิกฝังสี่เงา โอ้ยยุงจะ ulti มาแล้วอ่ะ ulti ใส่โกริบาสเราอ่ะ ระบำข้างพินาศไปก่อน ตุ้ม ไม่ยอมตายเหรอขึ้นกัดก่อน โอเคโดนสถานะไป2ตัว เรามีหลอดเลือดอยู่2หลอดจะตายไหม ไม่ตายนะหนาอยู่นะยุงเขาไม่แรงเองหรือเปล่า โอเคยุงตุยครับ หมัดโกเคสึ โอเคโดนถอนไป แล้วก็ระบำข้างพินาศไปครับ เรียบร้อยครับเหลือแค่โซนิก ซอมบี้ฟื้นมาพร้อมกับสะบั้นแค้น สะบั้นแค้นแบบนี้ฮิวเลือดนะครับผมแต่ก็โดนถอนไปด้วยนะ ระบำข้างพินาศไป โซนิกคือจะตายแล้วอะแต่ไม่ตายสักที เรียบร้อยครับผมตายไปพร้อมกับด้วงของเรา damage ของด้วงคือ52ก็ประมาณนี้มีด้วงก็ทำให้ทีมเราหนาขึ้นนะครับผมมีโกริบายก็ทำให้เคลียร์ฝ่ายตรงข้ามได้เร็วนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ID นี้ราคาอยู่ที่430 บาทนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ